แบตเตอรี่ FrankTech เยอะกว่านะครับ นี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานครับว่านะครับเนี่ย นี่นะครับเปิด นี่ นะครับ ดู Product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech Li1225A แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ ความจุ 25 แอมป์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัวนี้ขนาดกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ คือความจุได้ 25 แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่กรดนะครับ ตัวแบตเตอรี่กรดเนี่ยขนาดเท่ากันเลยใช่ไหมดูเทียบกันเลยนะครับ เทียบกันขนาดเท่ากันนะครับ แต่ความจุของลิเธียมตัวนี้จะได้เยอะกว่านะครับ ตัวนี้ น้ำหนักจะเยอะกว่า ตัวนี้น้ำหนักจะเบากว่าไปประมาณ 60% นะครับ และอยู่ได้นานกว่า เพราะความจุมันเยอะกว่านะครับ นี่ นะครับ นี่ เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานครับว่าเป็นยังไงนะครับ ความจุมันเยอะกว่า อันนี้ 9 แอมป์นะครับ อันนี้ 9 แอมป์ 12 โวลต์ 9 แอมป์ อันนี้ 25 แอมป์นะครับ โอเค มาดูกัน แล้วก็มาดู product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม FrankTech Li12V25A แบตเตอรี่ขนาดความจุ 12 แอมป์ 12 โวลต์นะครับขนาด 12 โวลต์ ความจุ 25 แอมป์นะครับ แอมป์ฮาวเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ที่มีน้ำหนักเบา อันนี้คือ แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ ขนาดเท่ากันทุกอย่างทุกประการนะครับ ทุกประการ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่น้ำหนักตัวนี้จะเบากว่าและความจุจะเยอะกว่า แต่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ตะกั่ว 9 แอมป์ อันนี้ 9 แอมป์ อันนี้ 25 แอมป์นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาก็คือสามารถตัดไฟเองโดยอัตโนมัติ เวลามีกระแสไฟช็อตนะครับ มันจะตัดไฟเพราะมันภายในจะมีวงจร BMS อยู่นะครับ มีวงจร BMS ในการใช้กระแสในการตัดกระแสไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ เรามาวัดดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้าคุณดูจอ นี่ นะครับ เนี่ย12 ตอนนี้ผมใช้แล้วมันอยู่ที่ 19.2 11.25 นะครับ นี้ 12.4 มันก็เหมือนกันแต่ตอนนี้ตัวนี้ผมใช้ไปบ้างแล้วนะครับ เรามาดูว่าตัว ถ้าผมเอาใช้กับแผง หลอดไฟนะครับ LED ตัวนี้มันจะเหมาะคือ จะใช้สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กระแสต่ำๆนะครับตัวนี้มันจะใช้ง่ายง่ายเลยนะครับก็คือตัวเนี้ย คุณสมบัติคืออายุยาวนานกว่าแบตเตอรี่ตะกั่ว 2-3 เท่านะครับ ค่าพลังงานของแบตเตอรี่สูงกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วนะครับชาร์จได้ 1,000 ครั้งหรือ 2,000 ครั้งนะครับมีระบบตัดไฟเกินนะครับอัตโนมัตินะครับขนาดเล็กนะครับน้ำหนักเบากว่าแบตเตอรี่ตะกั่ว 60% นะครับตัวนี้ ความจุเก็บ ไฟฟ้ามากกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วไม่เทียบกับขนาดและน้ำหนักนะครับตรงนี้ ประจุตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูคือตัวนี้มันสามารถใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามารถจ่ายไฟกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่กินไฟต่ำ ได้นานนะครับ แต่ถ้าแบตตะกั่วเนี่ยครับมันแอมป์สูงใช่ไหมครับ อุปกรณ์บางชนิดแบบไฟ1แอมป์มันจะใช้ไม่ได้นะครับ เรามาเปิดดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงตรงนี้นะครับ นี่เปิดนะครับเนี่ย นี่นะครับเปิด นี่ นะครับ เอามาปุ๊บ นี่นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ได้นานอยู่ได้ทนนานนะครับ แบตเตอรี่ตะกั่ว แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ FrankTech